สวัสดีค่ะ น้องเอเสรีไทยรถสวยค่ะ วันนี้มาพร้อมกับรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะคะ ในส่วนของ Mitsubishi Attrage ปี สิบเก้า เลยสำหรับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง glx นะคะ บอกเลยว่าสภาพใหม่ไม่น้อยที่สำคัญราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น จับจองรถวันนี้เพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ล้อหมุนรับทันที ห้าพัน บาท และสิ้นเดือนลุ้นรับอีก ห้าหมื่น บาทสำหรับโปรช่วยค่างวดของเรานะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดคันนี้แบบรอบคันกันเลยค่ะว่าได้อะไรบ้าง นี่ในส่วนของล้อนะคะ แล้วก็ไฟหน้าจัดเต็มกันเลยทีเดียวรุ่นนี้ได้ยางใหม่นะคะล้อเดิมโรงงานนะคะสำหรับคันนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นรถเดิมๆนะคะ อาจจะมีเก็บสีบ้างร่องรอยเล็กๆน้อยๆหรือว่าสะเก็ดหินเราเก็บสีให้นะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ แต่ที่สำคัญของรุ่นนี้บอกเลยว่าประหยัดน้ำมันสุดๆนะคะสำหรับเครื่องยนต์พันสองนะคะ ไม่ว่าจะเดินทางใกล้ไกลหรือไปไหนบอกเลยว่า save น้ำมันในกระเป๋าให้เราได้เลย ด้านหลังก็มาพร้อมกับโลโก้ Mitsubishi Attrage คาดด้วยนี่เลยนะคะทำให้รถดูดีเลยทีเดียวนะคะ ออกแบบมาสวยงามและลงตัวสำหรับด้านหลังเดี๋ยวเราไปดูห้องเก็บของกันค่ะ นี่นะคะ ห้องสัมภาระด้านหลังกว้างขวางพอสมควรแล้วก็เดิมๆทุกจุดไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฝาปิดท้าย หัวน็อตทุกตัวนะคะ ยังคงความใหม่นะคะ ลูกค้าที่ได้ไปถือว่าโชคดีมากๆนะคะเพราะว่ารถปี สิบเก้า ราคานี้ผ่อนถูกฟรีดาวน์แล้ว ห้าพัน กว่าบาทหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะคะ ที่จะได้รถเดิมแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรให้บ้างนะคะ นี่ในส่วนของล้อสแปร์นะคะ มีให้ครบ เดี๋ยวตามมาดูห้องเครื่องกันสักนิดหนึ่งนะคะ ด้านหน้าว่าสวยเดิมขนาดไหนนะคะสำหรับห้องเครื่องให้ดูความใหม่นะคะ สีที่แต้มอยู่ตามจุดต่างๆของห้องเครื่องนะคะ แสดงให้เห็นว่ารถคันนี้เดิมโรงงานนะคะ แล้วก็น็อตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้า ด้านข้างนะคะ ทุกตัว เรียกได้ว่ารถสวยเลยนะคะ ใครที่อยากได้รถสวยๆและประหยัดน้ำมันแบบนี้นะคะ แนะนำเลยเป็นคันนี้แล้วก็ที่สำคัญสีขาวเดิมนะคะ สีสีขายดีสีหายากนะคะ เข้ามาเท่าไหร่ก็บอกเลยว่าจอดแป๊บเดียวนะคะที่น้องเอ เพราะฉะนั้นใครที่ได้รถคันนี้บอกเลยว่าไม่ผิดหวัง เดี๋ยวตามมาชมภายในกันค่ะ เดี๋ยวเราตามมาชมภายในรุ่นนี้กันนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ และที่สำคัญลูกเล่นออปชั่นต่างๆเยอะมากนะคะสำหรับมิตซูไม่ว่าจะส่วนของหน้าจอนะคะ ลูกเล่นเยอะนะคะ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะคะ เครื่องเสียงเลือกได้เลย มีหน้าจอให้ ที่สำคัญเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ออกแบบมารับกับแผ่นหลังอย่างดีเลยนะคะทำให้เราเดินทางไกลๆไม่เมื่อยนะคะ มาชมในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ เรียกได้ว่าสามารถยืดขาได้กว้างขวางเลยทีเดียว แล้วก็เข็มขัดนิรภัยมีให้ครบทุกจุดของผู้โดยสารใช้งานได้ปกตินะคะ อยากจะได้รถคันนี้นะคะ ไม่มีประวัติหรือมีประวัติก็รีบทักหาน้องเอได้นะคะ ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด แปด เจ็ด แปด นะคะ เอกสารง่ายๆไม่ยุ่งยากไม่ต้องเดินบัญชีค้าขายขอให้มีที่มารายได้ รับรองนะคะว่ารถคันนี้รอคุณอยู่จ้า